พวกเธออ่านอลิสเทียรึยัง เค้าว่าสนุกมาก
ว้าย ช้า ฉันสั่งจองไว้แล้ว เย็นนี้ไปเอา
ว้าย ฉันอ่านจบแล้ว สนุกเว่อร์ ดาวน์โหลดปุ๊บ อ่านได้ปั๊บที่ Bundanjai
ขอวาร์ป Bundanjai เว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่จัดเต็ม E-Book ให้ครบทุกหมวด มี E-Book ให้เลือกอ่านเยอะที่สุด จัดหนักจัดเต็มกับหมวดวรรณกรรมที่ยกมาให้อ่านกันแบบครบรส หรืออยากจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวกระโดดก็มีให้อ่านแบบครบเซต แต่ถ้าใครอยากติวสอบให้เต็มร้อย Bundanjai ก็ยืนหนึ่งเรื่องคู่มือเรียนสอบ จะซื้ออ่านแบบทั้งเล่มหรือแบบตอน หรือจะเช่าอ่านในราคาเบาๆ ก็ได้ครบจบเลยในที่เดียว ความพิเศษยังไม่หมด แอป Bundanjai ยังใช้ง่ายแบบสุดๆ สามารถ log in ได้มากถึง 5 ช่องทาง จะ Facebook Line Google Apple ID หรืออีเมล ก็ log in ได้ง่าย รวดเร็วทันใจ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กผ่านอินเทอร์เน็ตไว้อ่านแบบออฟไลน์ได้ โดยที่ไฟล์ไม่มีวันหมดอายุ love สุดๆ ไปเลย ใครอินหนักไม่หลับไม่นอนก็อ่านกันเลยแบบต่อเนื่อง ฟินกันยันเช้าเพราะมีฟีเจอร์โหมดกลางคืนช่วยถนอมสายตา ชำระเงินก็ง่าย สะดวก Bundanjai มีระบบรองรับไว้ให้หลายช่องทาง ถ้าใครอยากโชว์งานเขียน Bundanjai ก็มีฟีเจอร์ให้บริการสำหรับนักเขียนอิสระ พร้อมยังให้ความสำคัญกับผลงานลิขสิทธิ์อย่างเคร่งครัด มีระบบป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ หากผู้อ่านแคปหน้าจอเกิน 5 ครั้ง ระบบจะเบลอเนื้อหาไม่สามารถอ่านได้เป็นเวลา 60 นาที อ่านสนุกสะดวกทุกที่แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ร้านหนังสือดิจิทัล Bundanjai ตัวเลือกที่ใช่สำหรับคนรักอีบุ๊ก